โอเคนะครับ และนี่คือหน้าตาของกลุ่มจุลินทรีย์ที่ผมหมักนะครับ เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่กิน พวกหินนะครับ เพราะว่าอัตราส่วนที่ผมใช้เนี่ยผมใช้หินเป็นตัวประกอบในการหมัก ทำจุลินทรีย์ชุดนี้นะครับ ดูหน้าตามันก็จะออกประมาณนี้ ตอนนี้ผมยังหมักได้ไม่นานมากนะครับ น่าจะผ่านมาประมาณสัก 2-3 เดือนได้ ผมก็เลยจะเอามาเปิดให้ดูนะครับ ในนี้ผมใส่แค่ตะไคร้หินแล้วก็ น้ำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำตาล เพื่อให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ ก็ดูหน้าตาครับ ก็จะประมาณนี้เลย ทำไมผมถึงเอาเป็นจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับ มันอยู่ที่ว่าเราใช้วัตถุดิบอะไร เราอยากได้จุลินทรีย์กลุ่มไหน เราอยากได้จุลินทรีย์ที่เราใช้แบบไหน เราก็เอาวัตถุดิบตัวนั้นมาหมัก เราก็จะได้จุลินทรีย์กลุ่มนั้นๆนะครับ ที่มันอยู่ รอบๆวัตถุที่เราหมัก เราก็จะได้จุลินทรีย์ แบบนั้นแบบที่เราต้องการนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมทำ ดูครับราขาว แล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆ แล้วก็แบคทีเรียต่างๆ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นครับ มันสุดยอดมาก มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงสถานะของมันไปเรื่อย ถ้าเราหมักไว้ในระยะที่มันนานมากพอ แต่ส่วนใหญ่ผมจะทำทิ้งไว้ครับ ก็น่าจะใช้เวลาเป็นปีๆ หมักทิ้งๆไว้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเคย ทำน้ำหมัก โดยที่หมักไม่นานมันมีข้อเสียตรงที่ว่า อนุภาพที่เราเอามาใช้เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ แล้วมันไม่ค่อยเห็นผล มันใช้ได้ทางเดียวเลย คือเอามาใช้ทางดินได้ แต่อย่างอื่นมันไม่ค่อยเห็นผลนะ มันช้า มันไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่ แต่ถ้าเราหมักทิ้งไว้ในปริมาณที่ระยะเวลาที่มันนานขึ้น เป็นปีๆ 1 ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ย ผมรู้สึกว่าเอามาใช้มันค่อนข้างเห็นผลมากกว่า และพืชมันตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วกว่า ผมก็เลย ทำทิ้งไว้ แล้วก็ค่อยเอามาใช้ ให้มันทำงานของมันไปเรื่อยๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเราทำไว้หลายๆอย่าง เราก็ได้เอามาใช้ มันก็ช่วยเราประหยัดเข้าไปได้อีก ลดต้นทุนเราไปได้อีก ปลูกพืช พืชมันก็ตอบสนอง โดยที่เราไม่ต้อง ใช้ ยาฆ่าแมลงใช้อะไรเลย มันมีการ เปลี่ยนแปลงในตัวของมันเอง ทำให้เราได้ของดี โดยที่ แทบไม่มีต้นทุน ผมเลยอยากเอามาให้ดูนะครับ ว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเห็นผลจริงๆ ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำ แล้วก็ที่ไม่ค่อยได้อัพลงเนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ แต่จะพยายามทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเราสามารถ เอาสิ่งต่างๆมาประยุกต์ได้ มาใช้ ในการปลูกผักเราได้ มาประยุกต์ มาทำได้หลายสูตร โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้สูตร จำเจหรือทำอะไรที่มันแบบ จริงๆแล้วผมมองว่ามันมีหลายวิธีที่จะทำให้เรา ใช้วัตถุดิบให้มันคุ้มค่า มันไม่จำเป็นหรอกครับต้องทำวิธีเดียวหรือ เลือก ทำเหมือนคนอื่นเขาทำจริงๆมันสามารถใช้ หลายวิธีที่เราต้องการอยากจะทำ ต้องการอยากจะได้สิ่งที่ มันแปลกใหม่หรืออะไรที่มันแบบ มันอาจจะมีวิธีที่มันดีกว่าสิ่งที่ผมทำก็ได้ถ้าเราลองทำวิธีใหม่ๆเราก็จะได้ เจอนวัตกรรมใหม่ๆเจอสิ่งใหม่ๆทำให้เราเอามาใช้ ในการปลูกพืชปลูกผักของเราเนี่ย มันงามขึ้นมันดีขึ้นเหมือนอย่างที่ผมทำผมก็ทดลองหลายๆอย่างแล้วสุดท้ายก็ ตอบโจทย์ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ